ล่าสุดฮะทางด้านของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษร ออกมาไลฟ์สดผ่านในช่อง YouTube ของท่านเองคุณอาเรวัชนะ วิพากษ์วิจารณ์ถึงเดี่ยว special ของโน้ตอุดม บอกผมดูจบแล้วนะ รู้สึกได้เลย เจตนาเขาไม่ดี เอามาดูหมิ่นเอามาล้อเล่นไม่ได้
กูอยู่ไม่ได้จริงๆคือจริตกูไม่ใช่
เมื่อก่อนก็ดูชอบดูแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงไม่อยากฟังแล้ว
กูดัดจริตเฉยๆ กูทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผักอยากให้คนเห็น
ทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง เรามันชาวบ้านปากเสียไม่เข้าท่าเลย
คือ เราไม่ได้เป็นจริงๆเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็น
บอกว่าผมน่ะไม่ได้อคติกับคุณโน้ตนะมุกอื่นมีตั้งเยอะ
แล้วเราก็อยากเป็นแค่นั้นแหละ
ให้เอามุกอื่นมาเล่น แต่อย่าเอามาล้อเล่นอะไรแบบนี้
ดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่ที่นึกออกปะ
ถ้าวันนั้นผมไปนั่งดูอยู่ด้วยนะจะขึ้นไปถีบบนเวทีไม่ให้พูดจบเลย
มาจากรถตู้
ส่วนตัวผมมองว่าไม่สมควรอย่างยิ่งเลยทะลึ่ง
ครีมกันแดดมาหลายตลบแล้วมึงมันลงไปปุ๊บมันทำเกี่ยวถ่ายปุ๊บลงไอจีมัน
นะครับที่กลากจะกินหัวเอา
ห้องแอร์ คนที่ปลูกจริงๆชาวไร่ชาวนาทั้งนั้น
ไม่ไปสมควรครับไม่สมควรนะครับ
รู้แล้ว กูไม่ใช่เกษตรกร
คุณเป็นใครอ่ะ
กูตอนเด็กๆกูจนมาพอ
ฮะ
กูอยากมีแอร์เย็นๆเน็ตแรงๆ
คุณก็ตึงนังผมก็ตึงนัง
Netflix ได้ทั้งวันแล้วก็ไม่มีแมงหวี่มาตอมตากู
ผมก็เชื้อจีนเหมือนกันแทรกโค้ เราเป็นศิลปิน
คือผู้บริโภค
วันวัน จะต้องหามุกอะไรมาพูดให้เขาตลก
ไปทำกัน เนี่ย
ไปแขวะคนนั้นแซวคนนี้
กูพอเพียง กู
ทำไมไม่แซวเรื่องพ่อเรื่องแม่มึงมั่งแล้ว
กูเป็นคนไม่รู้จักพอ
มึงกับกูเกิดมาอาการครบสามสิบสองเนี่ยมีบุญเก่าบ้าง มึงอาจจะจมูกใหญ่กว่ากูหน่อยเท่านั้นแหละ
กูอยู่ไม่ได้จริงๆคือจริตกูไม่ใช่
แต่ปากมึงอะเสียมากกว่ากู
กูไปดัดจริตเฉยๆ กูทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผัก อยากให้คนเห็น คือเราไม่ได้เป็นจริงๆเรา
ลืมตัวอีโก้สูงคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังแล้วเหรอ
มันไม่ง่ายเลย
คุณจะรวยเท่าไหร่คุณก็ไม่ได้ไปแจก
อินฟลูเอนเซอร์
สร้างมูลนิธิช่วยคนยากคนจน
นึกออกเห็นเกี่ยว
ไม่นั้นก็เอารองเท้าปาใส่ไปเลย
มันพอกครีมกันแดดมันหลายตลบแล้วมึงมันลงไปปุ๊บมันทำเกี่ยวปุ๊บลงไอจีมันกลับไปห้องแอร์
มันไม่เข้าท่า ที่จริงน่าจะถอดรองเท้าปาใส่เวทีไปเลยนะครับ
ชาวนาทั้งนั้น
ให้มันเอารองเท้าทำเป็นไม้แทน
รู้แล้ว กูไม่ใช่เกษตรกร